ในช่วงนี้นะคะจะพาไปดูเทคโนโลยีที่ช่วยในการตัดสินนะคะ โดยเฉพาะการแข่งขันว่าวที่อยู่บนฟ้าค่ะอาจจะทำให้ตัดสินด้วยสายตาได้ลำบากนะคะทำให้นักวิจัยได้คิดค้นเซ็นเซอร์ขนาดเล็กที่สามารถติดกับว่าวเพื่อช่วยตรวจจับการเคลื่อนที่นะคะ ติดตามจากทันเทคค่ะ
แม้ที่ผ่านมาการตัดสินการแข่งขันว่าวจะต้องมองด้วยตาเปล่าจากภาคพื้นดิน โดยมีคณะกรรมการตัดสินตามกติกา แต่เพราะเกณฑ์การตัดสินเรื่องการส่ายเร็วหรือความนิ่งอาจคลาดเคลื่อนได้ ทีมนักศึกษาสาขาวิศวกรรมสารสนเทศ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จึงนำแนวคิดจากโปรแกรมเซ็นเซอร์และการส่งสัญญาณ ไวไฟ มาออกแบบตัวเซ็นเซอร์น้ำหนักเบาสำหรับตรวจจับการเคลื่อนที่ ที่สามารถติดตั้งบนตัวว่าวได้ โดยไม่ส่งผลต่อการนำว่าวขึ้นบนท้องฟ้า
ถ้าลักษณะของ ชิ้นงานเนี่ยถ้าเราเอาไปเป็นภาระของอุปกรณ์ในลักษณะของการเคลื่อนที่เนี่ยฉะนั้นเราทำอย่างไรให้อุปกรณ์เบา แล้วเอาไปติดอยู่กับว่าวนะครับแต่ว่าวตรงนั้นก็ต้องมีพละกำลังพอที่จะแบกรับภาระของน้ำหนักของตัวเซ็นเซอร์ให้ได้เพราะฉะนั้นหลักๆเลยเนี่ยว่าวไซส์กลางก็จะสามารถรับเซ็นเซอร์ตัวนี้ได้
เซ็นเซอร์ขนาด ห้าสิบ กรัมตัวนี้ถูกออกแบบให้ใช้ได้กับว่าวขนาด หนึ่ง เมตรขึ้นไป ซึ่งจะประกอบด้วยตัวควบคุม ตัวส่งสัญญาณไร้สาย และเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหว ที่สามารถวัดความเร็วหรือความเร่งของวัตถุได้ โดยจะส่งสัญญาณ ไวไฟ จากตัวว่าวมายังจอคอมพิวเตอร์บนภาคพื้น ที่จะแสดงกราฟความถี่ให้เห็นการเคลื่อนไหวแบบเรียลไทม์ เพื่อช่วยในการตัดสินเรื่องการวัดความสูง การส่ายเร็ว และความนิ่งของว่าวจุฬา
การทดลองของเราครับก็คือเราจะทดลองโดยการเอียง ตัววงจรก่อนนะครับ แล้วก็ทดสอบโดยการลองเอา วงจรเนี่ยติดกับว่าวแล้วลองเอาขึ้นท้องฟ้าดูว่ามันมีการเคลื่อนที่ยังไงครับผม
นอกจากการทำงานของเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวเพื่อช่วยสร้างมาตรฐานการตัดสินของคณะกรรมการแล้ว เซ็นเซอร์นี้ยังสามารถนำมาใช้พัฒนาประสิทธิภาพการบินของว่าวได้ โดยอนาคตทีมนักศึกษามีแนวคิดที่จะพัฒนาขนาดให้เล็กและเบามากขึ้น สาวิตรี เลิศหิรัญวณิช ไทย พี บี เอส รายงาน